ครับก็สวัสดีพี่เพื่อนน้องสู่ผู้สุคน นะครับสำหรับหมอแคน ใหม่ๆนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับซองครูสอน แคนซิ่งนะครับ มื้อนี้เอาโน้ตนะครับ ลายสังสินชัยทางน้อยเนาะ หรือภาษาลาวสังสินไซ ภาษาอีสานก็คือกันสังสินไซนะครับ จากชอช้างวันนี้เป็นซอโซ่นะครับ ก็เตรียมแคนคีย์ G minor นะครับ นะ G minor ครับ ถ้าเป่าโดโดแล้วมันเป็น B flat ใช้ได้ถ้าเป่าเสียงลา นะบอกว่า สั่ง เฮ็ดแคนเข้าว่าอย่างใด นะครับเอาแขนเอียงมาก็เทียบเสียงลานั้นนะ ตรงกับเสียง G นะครับ เป่าเสียงลาปั๊บ ไปกดที่คีย์บอร์ด มันอีเป็นเสียง G พอดีเนาะ ผู้ใด สนใจนะครับที่ e load นะ ก็คือเอาโน้ตนั่นเองนะครับ ลงไปที่คำอธิบายนะครับใต้คลิปนี้เนาะ เราไปกดเบิงมันอีมีลิงก์ผมอีวางลิงก์ไว้ให้นะครับหรือ ไปที่ หน้าเพจของผมครับพิมพ์กุญแจซอน Music Studio K&S ครับ พิมพ์ไปเลยแล้วก็ไปที่ชุมชนผมก็อีโพสต์ไว้ให้นะครับเป็นรูปภาพ นะครับ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยว เว้าไทยดีกว่า นะครับเพราะว่าบางคนที่มาเรียนก็เป็นไทยเป็นคน ทางใต้ ทาง ตะเวนออก บางทีภาคกลางก็ฟังบ่ฮู้เรื่องคือกันแต่อยากอี เรียนแคนนะครับ ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ 063-574-5614 063-574-5614 เรียนแบบโตต่อโตนะครับชั่วโมงละ100 บาท นะครับฟังบ่ผิดครับชั่วโมงละ100 บาท อ่ะเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรทัดที่1ครับ แต่มันเริ่ม ตั้งแต่ห้องที่678เนาะ เรามาดูบรรทัดที่1ครับนะ ตั้งแต่ ห้องที่6 7 8นะครับ เลเลเล3ครั้ง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีโน้ต นะครับ ข้างล่าง จอนี้นะครับ นะคลิปนี้ เอา G minor ไปนะครับเอาโน้ตไปฝึกก่อนนะครับสำหรับท่านที่เป็นแคน G minor นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเป็น A minor ทำไมต้อง A minor ตลอดนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาใช้ A minor มีคอมเมนต์ถามว่า มีคีย์อื่นไหมครับมีครับมีนะมี C minor ก็มีนะครับ G minor นี่ D minor A minor นะครับที่มีนะครับ แล้วก็มี F sharp minor นะครับ มีหลายคีย์อยู่นะครับ แต่ว่าท่านใด อยากจะขอไว้ นะ ก็ขอมาครับขอว่าให้สอนคีย์ไหนลายอะไร นะครับทางไหนทางใหญ่ทางน้อย นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ นะครับนะเอาบรรทัดแรกนะครับ ห้อง6 7 8ครับเลเลเล3ครั้ง นะครับบรรทัดที่2ครับเลโดลาเลเลโดลา เล เลโดลาเล เลโดลาเล เลโดลาเลเลโดลาซอนลาพอรอบที่3ก็คือลายนี้มันเป็นทางน้อยก็ต้องอุด เอาขี้สูตร อุดไว้นี่นะครับนะ ทางด้านขวานะครับลูกที่6กับลูกที่8 ประมาณนี้นะครับต่อไป บรรทัดที่3ครับนะ แต่มันเพื่อให้ ไม่ให้เสียงมันแทรกนะครับ เวลาผมสอนหรือว่าผมเอาไปอัด นะครับผมก็จะเล่น เอาคีย์สูตรออก นะครับ เพราะมันเสียงมันอาจจะค้างนะครับเสียงเสพอาจจะค้างรบกวน นะครับผมก็จะดึงออกนะครับเวลาสอน แต่ถ้าไปเล่นกับหมอลำอย่างเงี้ยควรที่จะ ปิดนะครับหรือใช้นิ้วยั้งนะ ต่อไปบรรทัดที่3ครับ ลาโดลาลาโดเล ลาโดลาลาโดเลฟาเลฟาซอลลาโด ใช้ลมเดียว ฟาเลฟาเนี่ย เห็นไหม ฟาเลฟา นะ ซอลลาโดโดฟาซอลลาโดลาซอลฟาซอลลาฟาซอลนะ สี่ห้องแรกครับ ลาโดลาลาโดเลนะ ลาโดลาลาโดเลฟาเลฟาซอลลาโดโด โดฟาซอนโดฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนลาฟาซอน นะครับ ซอนฟาเลซอนซอนฟาเลโดเล อีกรอบครับซอนฟาเลซอนซอนฟาเลโดเล นี่บรรทัดที่4นะครับ ต่อไปบรรทัดที่5มีมีมีโดมีโดมีเลนะครับ มันก็คือจังหวะยกนั่นเองมี มีโดมีโดมีเล ต่อไปนะครับห้องที่6ห้องที่5 6 7 8นะครับซอน มีโดมีโดมีเลซอน มีโดมีโดมีเลแบบนี้นะครับ ต่อไปบรรทัดที่6ครับ ลาโดเลโดเลฟาเลโดลาโดเล ต่อไป บรรทัดที่ ขอโทษครับห้องที่6 7 8 ลาโดเลโดเลฟาเลโดลาซอลลานะครับ ถ้าใครฟังคำอธิบายไม่เข้าใจนะครับก็ โน้ตมีให้นะครับด้านล่างนะครับไปโหลดแล้วก็ลองเป่าดูก่อน นะครับค่อยมาดูวิดีโอก็ได้นะครับ นะบรรทัดที่6ครับนะ มันจะเคาะ1จังหวะ นะครับ เดี๋ยวผมจะนับ1 2 3 4แล้วเคาะพูดคำว่าเคาะ นะครับ1 2 3 4เคาะ เคาะ แบบนี้นะครับต่อไป มาท่อนที่2นะครับท่อนที่2เลโดลาเลเลโดลาซอนลานั่นก็คือเอา ห้อง บรรทัดที่2ห้องที่5นะครับ6 7 8ลงมาเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหัวเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนตรงท้ายเล็กน้อยนะครับ ต่อไปท่อนที่2นะครับ <coughs> เลโดลาเลเลโดลาซอนลา ลาโดลาลา โดเลฟาเลฟาซอนลาโด บรรทัดที่1ใหม่นะครับท่อนที่2 1 2 3 4แบบนี้ครับนะต่อไปบรรทัดที่2ครับโดฟาซอนลาโดลาซอนฟาซอนลาฟาซอน นะโดฟาซอนลาซอนลาโดฟาซอนลาฟาซอนซอนฟาเลซอนซอนฟาเลโดเล เดี๋ยวเป่าบรรทัดที่2ให้ฟังอีกครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ โดฟาซอน ต่อไปบรรทัดที่3ซอน ซอนฟาเลซอนซอนฟาเลโดเลอีกครั้ง ต่อไปนะครับบรรทัดที่3ห้องที่5 6 7 8นะครับโดเลฟาเลโดเล โดเลฟาเลโดเลฟาซอนลาซอนฟาเลโดเลโดเลฟาเลโดเลฟาซอนลาซอนฟาเลโดเลนี่อันนี้ทางน้อยหรือทางลายยาวนะครับเอามาใส่นิดนึงนะครับ ลายนี้เพิ่งเกิดใหม่แต่ไม่ทราบว่า คุณครูท่านใดที่ ได้แต่งไว้นะครับ โดเลฟาเลโดเลฟาซอนลาซอนฟาเลโดเล บรรทัดที่4โดเลฟาโดเลฟาเลโดเลฟาซอนลาซอนฟาเลโดเล ต่อไปนะครับฟาเลฟาซอนลาโดซอนลาซอนฟาเลโดเล บรรทัดที่4นะครับ แบบนี้นะครับต่อไป บรรทัดที่5ครับ นะฟาพยายามใช้เสียงสูงนะครับถ้าใช้เสียงสูงไม่ได้ก็กดคู่8ครับ นะฟามีฟามีฟาลาซอนฟาเลโดเล อันนี้นิ้วก้อยนะครับหรือจะเล่นคู่8ไปเลยก็ได้นะครับ สองครั้งนะครับบรรทัดที่5ต่อไป บรรทัดที่6นะครับ ลูกนี้ฟังแปลกๆใช่ไหมครับเขาเรียกว่าลูกต่อย กดฟาค้างไว้นะครับแล้วก็เฉี่ยวลูกเลฝั่งขวา แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ฝาไปเลยครับทิ้งดิ่งเลยครับ แต่ว่ามันจะเป็นจังหวะยกฟา เลโดเลฟาเลโดเลโดลาซอนลาฟาเลโดเลโดเลฟาเลโดลาซอนลา อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นจังหวะยก บรรทัดที่5ก็เช่นเดียวกันนะจะเห็นว่า ขีดฟานะครับแล้วก็ขีดขีดเนี่ยมันเป็นจังหวะยกนะครับยกก็หมายถึงนี้ ถ้าใครตีฉาบขัดได้นะครับ แช่แบบแช่แบบแช่แบบเนี่ยฟา มีฟามีฟาลาซอนฟาเลโดเลฟา มีฟามีฟาลาซอนฟาเลโดเลแบบนี้นะครับนะ บรรทัดที่6ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ จบจากนี้เราไปไหนก็ไปที่ท่อนที่1บรรทัดที่2ห้องที่5นั่นก็คือถ้าเห็นวงเล็บนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปโหลดโน้ตมาแล้วก็จะเห็น วงเล็บนะครับใน ท่อนที่1บรรทัดที่2แล้วก็ห้องที่5นะครับ3ระดับเลยนะครับบางคนอาจจะงงนะครับ นะเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ2 3 4พอถึงบรรทัดที่4ท้ายบรรทัดที่4ก็ลง นะครับ อย่างเช่นกลับต้นไปแล้วนะ เล เลโดลาเลเลโดลาซอนลาสมมติผมกลับ จบ พอจบนะครับบรรทัดที่4นะ ก็โดดลงมานี่เลยครับ เลลาโดซอนนะ เลลาซอนโดซอนลาเลฟา เลลาโดซอนลาซอนฟาซอนลาโดลา นะ หลงจาดเลยครับ นะพอเข้าใจไหมครับนะคลิปนี้ นะครับอาจจะยากหน่อยเพราะมันไม่มีโน้ตประกอบ เพราะว่ารีบนะครับผู้ที่ คอมเมนต์มาว่าให้ต่อ มีแคนคีย์อื่นบ้างไหมก็มีนะครับนะมีแต่ว่าวันนี้ใช้ G minor นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะมีโน้ตประกอบ นะครับมีโน้ตประกอบแล้วก็เป็นคีย์ A minor นะครับอันนั้นก็จะง่าย นะครับเพราะว่าการตัดต่อนั้นค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง นะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้า ท่านใดนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ต่อพี่เพื่อนน้องนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ